สวัสดีครับ วันนี้กรมที่ดินได้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในการเดินทางไปติดต่อสำนักงานที่ดิน โดยการให้สำนักงานที่ดินทั้ง สี่ร้อยหกสิบสาม แห่งทั่วประเทศ ปักหมุด จี พี เอส นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือมาที่แถบด้านบนนะครับ การติดต่อสำนักงานที่ดิน กดเข้าไปแล้วก็เลือกเมนูสถานที่ตั้งสำนักงานที่ดินนะครับ หรือท่านใดจะสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ สมมุติผมจะไปจังหวัดชัยนาทนะครับ ผมก็กดเข้าไปสำนักงานที่ดินจังหวัด แล้วก็มาเลือกที่ที่เราต้องการจะไปนะครับ เดี๋ยวผมไปชัยนาท ผมกดชัยนาท แล้วก็ระบบจะพาเราเข้ามานะครับ ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยนาท แล้วก็มีของสาขากับส่วนแยกด้วยนะครับ ผมจะไปที่ดินจังหวัด ก็กดที่ค้นหาเส้นทาง แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป ก็เส้นทางถึงนะครับ กดเข้าไป ระบบก็จะพาเรามาที่ Google Map เลยนะครับ แล้วก็กดเริ่ม แล้วก็จะคำนวณเวลาให้นะครับ จากที่ที่ผมอยู่นี้ ไปถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดชัยนาทนะครับ นี่คืออีกหนึ่งบริการดีๆของกรมที่ดินนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของกรมที่ดินนะครับ ขอบคุณครับ